โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องอสมการนะครับ โจทย์ให้หาว่าจำนวน x ที่สอดคล้องกับอสมการ x ลบสามคูณกับ x บวกหนึ่งยกกำลังสี่คูณกับ x บวกสองยกกำลังสองมากกว่าศูนย์คือข้อใด เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ การที่จะทำโจทย์ข้อนี้อย่างง่ายๆเนี่ยเราก็ลากเส้นจำนวนขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็หาจุดวิกฤต โดยจุดวิกฤตเนี่ยเราดูได้จากในวงเล็บ ทั้งสามวงเล็บลบสามบวกหนึ่งแล้วก็บวกสอง ถ้าเจอเครื่องหมายลบเราใส่เครื่องหมายบวก เจอบวกเราใส่ลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนทั้งสามจำนวนเนี่ยมีบวกสองบวกหนึ่งเราก็จะใส่ลบสองลบหนึ่งและลบสามเราก็จะใส่บวกสามเรียงตามลำดับจากน้อยไปมาก ทีนี้ทางด้านขวามือสุดเนี่ยเราให้เป็นเครื่องหมายบวก สลับกันก็ต้องเป็นเครื่องหมายลบ แต่จากวงเล็บที่ x บวกหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นยกกำลังสี่ยกกำลังเลขคู่เนี่ยเครื่องหมายทั้งด้านซ้ายและด้านขวาจะต้องเป็นเครื่องหมายเดียวกัน เช่นเดียวกับ x บวกสองมันยกกำลังสองเครื่องหมายก็จะเป็นเครื่องหมายเดียวกัน ทีนี้เรามาดูเครื่องหมายมากกว่าที่โจทย์ให้มา โจทย์บอกว่าทั้งสามวงเล็บเนี่ยคูณกันแล้วมากกว่าศูนย์ดังนั้นบนเส้นจำนวนเราจะเลือกช่วงที่เป็นบวกมาเป็นคำตอบของสมการ ซึ่งช่วงที่เป็นบวกบนเส้นจำนวนเนี่ยมีอยู่ช่วงเดียวคือช่วงที่ x มากกว่าสาม นั่นคือคำตอบของข้อนี้ก็คือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าสาม ข้อนี้ตอบข้อสามนะครับ